สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่ที่อัมสเตอร์ดัมนะครับ อยู่หน้าสถานีรถไฟ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูสถานที่จอดจักรยานนะฮะ ซึ่งมันอยู่ใต้แม่น้ำตรงนู้นเลยนะครับ
เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าอาคารจอดจักรยานแห่งใหม่เนี้ยเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ในเดือนกุมภาพันธ์นี้เองนะครับ แล้วก็สวยงามมากที่นี่เพราะว่ามันจอดอยู่ใต้น้ำนะครับ เป็นอาคารที่เจาะลงไปใต้แม่น้ำนะฮะ แล้วก็ทำเป็นเหมือนแบบเป็นสันเขื่อนกั้นนะครับ มีทางลงนะฮะ มีบันไดเลื่อนที่สามารถนำจักรยานลงได้สะดวกสบายมาก นี่นะครับก็เป็นระหว่างทางที่เราเดินลงบันไดเลื่อนนะครับ สามารถใช้จักรยานเนี่ยเข็นขึ้นมาบันไดเลื่อนได้เลยนะครับ
ครับ ตอนนี้เราก็เดินลงมาอยู่ข้างล่างแล้วนะฮะ จะเห็นว่าระดับแม่น้ำเนี่ยมันสูงกว่าบริเวณที่จอดจักรยานนะฮะ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะลงไปชั้นข้างล่างนะครับ
และประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีนวัตกรรมการสร้างนะครับ การก่อสร้างอาคารที่อยู่ใต้แม่น้ำ การสร้างเมืองที่อยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลนะครับ ซึ่งถือได้ว่าชาวดัตช์มีความเชี่ยวชาญในด้านนี้เป็นพิเศษนะครับ และนี่นะครับก็เป็นทางลงไปอาคารจอดจักรยานที่สามารถจอดได้สูงสุด สี่พัน คันนะครับ
ทุกคนตอนนี้แจ็คกี้ก็ลงมาอยู่ข้างล่างแล้วนะครับ ที่จอดรถจักรยานนะฮะ เห็นว่าแบบมันจะมีหลายคอลัมน์ให้จอดมากเป็นแบบเป็นสิบเป็นร้อยพันคันเลยนะฮะที่นี่
การจอดจักรยานที่นี่นะครับก็จะแบ่งเป็นชั้นจอด สอง ชั้น มีชั้นล่างแล้วก็ชั้นบน เราสามารถดึงถาดที่จอดจักรยานเนี่ยออกมา แล้วก็เข็นจักรยานขึ้น แล้วก็ดันมันกลับเข้าไปนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโหมดการเดินทางที่สะดวกสบายนะครับ ภายในเมืองแล้วก็สามารถช่วยประหยัดนะครับ แล้วก็ช่วยลดมลพิษได้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Follow นะครับ Subscribe ติดตาม แล้วก็คอมเมนต์ในวิดีโอนี้ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้านะครับ ชาวอัมสเตอร์ดัม บ๊ายบายครับ